อิจฉาปะล่ะคุณจะเลือกอะไรระหว่างอเล็กก่อนหรือกอดอเล็กคะฝันฝัน
แต่ตัวไซส์นี้กอดนี่กอดขานะ
รักกันก่อนแล้ว
เฮ้ยทำไมทำหน้าเหวี่ยงอ่ะ
คือนี่คืออะไรคือขอ
อะไรคะ คุยกับใครคะ
ขอที่ปรึกษาเหรอที่ปรึกษาค่ะที่ปรึกษาคนไหนคนไหน คนนี้พี่ขาพี่ว่าน้องฝันฝันเขาควรจะให้พี่เล็กกอดหรือว่าเกาะพี่เล็กดีคะ
หรือไม่ต้องกอดเลยดีคะ
พี่เล็กก่อนโอเคไหมโอเคพี่เล็กกอดเลยจ้า
มันจะดีเหรอกอดผู้หญิงก่อนนะ
ไม่เป็นสุภาพบุรุษใช่ไหม
ใช่ไม่เป็นสุภาพบุรุษเลยอ่ะ
งั้นก็ให้น้องเขากอดแล้วก็อเล็กก็กอดกลับด้วยอะไรอย่างนี้ดีไหม เสนอไง
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะชอบ
ทำหน้าทำหน้ามีอีกไหม มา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 
โอ้ ทำหน้าเหวี่ยงด้วย ไอ้ขอเสียงปรบมือให้กับน้องฝันฝันด้วยนะคะเดี๋ยวมอบของที่ระลึกเลยจ้า